โย่ดีครับทุกคนอยู่กับผมก้าวง่ายนายอีซี่ทุกคนครับตอนนี้กำลังมี mod ใหม่มาแรงชื่อว่า Brightside ชายหลายบุคลิกเขาคือใครกันแน่แล้วก็ไปดูกันในเกมกันเลย ฮึ ใครเนาะ นายเป็นใครกันน่ะ ฮึ นายมาทำอะไรที่นี่ อ๋อหวัดดี ยินดีต้อนรับสู่จิตใจของฉัน แก ช่วยออกไปหน่อยได้ไหมนายกำลังรบกวนฉันอยู่ ไปกันเลย ตืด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  เสียงคล้ายๆวิตตี้นะทุกคน แต่ โห ลองชิลเกิน <laughs> ฉันไม่เคยเห็นใครร้องเพลงขี้เกียจแบบนายมาก่อนเลย Bright Side นี่ ถ้าร้องขี้เกียจเกิน <laughs> เฮ้ girlfriend ขอพลังด้วย มาเจ้า Brightside ตืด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 โอ้ อะเฮืออะไรกันหน้ากาก โฮ้เวลาสนุกอะจบลงแล้วสินะรีบไปซะ หรือจะให้ฉันเข้ามาเล่นแทนล่ะ ฉันก็แค่อยากอยู่คนเดียว เดี๋ยวฉันจัดการเจ้านั่นให้ มาแล้วบุคลิกที่สอง ไม่สิ เมื่อกี้หน้ากากดำนี่มันหน้ากากเหลืองโอ้โหมีหน้ากากนี้ด้วย เฮ้อ อ๋อมีสีหน้ากาก แดงเหลืองเขียวชมพู โอ้เยอะมากเยอะมาก <laughs> เจ้าหมอนี่ มันมีหลายบุคลิก โอ้หน้ากากคัตเตอร์ ไม่ยอมแกหรอก โอ้หน้ากากแดงคัตเตอร์หน้ากากชมพูยิ้ม ไม่กี่สีนะ5 สีหรือเปล่าทุกคน โอ้ เอ้ย โอ้ชายหลายบุคลิก มา โหแกยังยืนอยู่ได้อีกเหรอไม่เลวนี่นะเจ้าหัวฟ้า ของมันแน่อยู่แล้ว งั้นการเล่นของเราก็จบลงแล้วสินะ อ๋อนี่วันนี้จะเอาจริงแล้วทุกคน มา จะใส่อะไรมาฉันผ่านการแรปมาดุเดือดแล้ว <laughs> เออ โอ้ โอ้เร็วขึ้นทุกคน ไม่นะ โอ้ เอาเพลงแล้วมันขึ้นทุกคน โอ้ ไม่ยอม เออ เฮ้ยหน้ากากดำอย่างเท่อะทุกคน เออ นี่ ไม่ใช่แกคนเดียวที่ร้องได้นะ โอ้ <laughs> อืม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มา มีอีกไหม อึ อันนี้ หน้ากากกำลังแตกอ๋อ Boyfriend ชกหน้าเลยเหรอ อะไรเนี่ย นี่แกมันฟลาวี่จาก Undertale หรือเปล่าเนี่ย ออกไปซะ ไม่ ออกไปเดี๋ยวนี้ ไม่ งั้นฉันจะขุดหลุมฝังแกแล้วให้ฟรีๆเลยนะ ก็มาดิครับ โอ้ ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ อืม อุ๊บ โอ้ อืม จ้า เฮ้อ ฮึม โหชอบมากเลยกดช้าค้างๆเนี่ย ผมนี่อย่างชอบ โอ้ อืม แก นี่มันเยลลี่นี่ โอ้ เจ้าเยลลี่ ฉันไม่ยอมแพ้แกหรอก อืม โอ้โห ชื่อ ย่อ โอ้ยกดเกิน <laughs> นี่แน่ เออ เย่เจ้าเยลลี่ ฉันไม่กลัวแกหรอกโอเคครับทุกคนแต่ว่ามันยังไม่จบนะทุกคน เพลงเนี่ยมันยังมีเพลงลับอยู่อีก จะไปยังไงนั้นก็ไปกันเลย
3, 2, 1, go!
นี่แกทำอะไรกับปุ่มกดของฉัน เจ้าปีศาจ
You should not have come here, you should have stayed away. You, the fool, have taken the bait, so now I bring your dismay.
โอ้ ไม่นะ แกจะทำกับปุ่มกดอย่างนี้กับของฉันไม่ได้
You are alone, no, no, with your thoughts and no home.
โอ้โหปุ่มกดฉัน
You are a fool.
I'm not the fool.
Let your fears run rampant in the streets if you are obsolete. Let your feeble mind be released, it's something you can't complete.
Oh.
You are a fool.
You are a fool. I'm not a fool.
You are a fool. Don't you throw stones at glass houses?
I'm not a fool.
Small mistakes are only tragic.
ด่ากันไปด่า กันมา
Don't become what you hate the most.
<laughs>
Hollow, empty night, but a ghost you don't listen is like resin. If you go, you learn the lesson.
โอ้
Don't belong here. Don't presence fragile ego in essence.
I'm not a fool.
You are a fool.
ฉันไม่ใช่คนโง่เว้ย
You are a fool.
เฮ้อ เจ้าหัวหม้อ โอเคก็จบกับแล้วครับกับ mod Brightside ชายหลายบุคลิกกับด่านลับของเขาก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่มาไลค์แชร์ sub เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย